ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FlowAccount Business Suite ระบบบริหารธุรกิจออนไลน์ ใช้งานง่าย เพื่อนักธุรกิจยุคใหม่ เรามาเริ่มต้นจัดการรายได้ บันทึกค่าใช้จ่าย ทำเงินเดือน ที่ใช้งานด้วยตนเองอย่างง่ายๆ ทุกที่ ทุกเวลา มาดูวิธีการใช้งานกันเลยค่ะ เริ่มจากใช้ FlowAccount โปรแกรมบัญชีที่ช่วยให้คุณรู้รายได้ธุรกิจอย่างง่ายๆ เพียงเริ่มต้นสร้างใบเสนอราคา ใบวางบิล และเอกสารขายอื่นๆ ระบบจะบันทึกบัญชีให้อัตโนมัติ พร้อมสรุปกราฟรายได้และค่าใช้จ่ายในหน้าแดชบอร์ดให้เลย และเรายังอัปเดตจำนวนสต็อกสินค้าให้ด้วยนะคะ จากนั้นมาเริ่มใช้ AutoKey โปรแกรมสแกนบิล ที่จะช่วยให้คุณบันทึกค่าใช้จ่ายแบบใหม่ ทำได้รวดเร็วกว่าเดิม เพียงใช้มือถือถ่ายรูปบิล และอัปโหลดภาพเข้าระบบ AutoKey จะแปลงข้อมูลจากหน้ากระดาษ มาบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายให้ในไม่กี่คลิก และเมื่อถึงช่วงสิ้นเดือน คลิกที่ FlowPayroll โปรแกรมเงินเดือนที่เชื่อมต่อกับระบบธนาคาร ในการสร้างรายการจ่ายเงินเดือน และออกสลิปออนไลน์ได้ค่ะ ทั้งหมดนี้และการทำงานอื่น ๆ ใน FlowAccount Business Suite คุณจะได้งบการเงินเพื่อการทำบัญชี และยังสามารถจัดการรายงานภาษีซื้อ ภาษีขาย ที่ให้นักบัญชีเข้ามาทำงานต่อคุณได้เลยค่ะ และหากคุณต้องการเช็คข้อมูลอย่างรวดเร็ว เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน New FlowAccount ก็เข้าถึงระบบบัญชีออนไลน์ของคุณได้เพียงปลายนิ้ว FlowAccount Business Suite ระบบบริหารธุรกิจออนไลน์ ใช้งานง่าย เพื่อนักธุรกิจยุคใหม่